ไปกับเมีย EP นี้เราจะพาไปเที่ยวสวนผึ้ง 2 วัน 1 คืน ซึ่งสวนผึ้งเนี่ยเป็นที่ที่เรายังไม่เคยไปมาก่อน ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ไปทุกคนไปเที่ยวกัน
ตอนนี้เราอยู่ปั๊มที่ไหนสักที่ไม่รู้นะครับกำลังแวะปั๊มอยู่ แล้วเดี๋ยว เติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อ
หลังจากเดินทางมาสักพักนะครับเราก็มาถึงท่าเรือปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องขึ้นเรือข้ามฝั่งเพื่อไปยังฝั่งพระประแดงนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดสมุทรสาครนะครับ หลังจากนั่งรอสักพักเรือก็เริ่มออกจากท่าเพื่อข้ามไปยังฝั่งพระประแดง บรรยากาศช่วงเช้าที่นี่บอกได้เลยครับว่าดีมากๆ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที เรือก็มาเทียบท่ายังฝั่งพระประแดง ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกันต่อ โดยทางขึ้นลงท่าเรือค่อนข้างชันและแคบ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
อาจจะเป็นเพราะวันหยุดจึงมีหลายคนที่ออกเดินทางเหมือนกันกับเรา โดยระหว่างทางเนี่ยเราได้เจอหลายกลุ่มและหลายแก๊งเลยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเหมือนกัน รู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีเพื่อนตลอดทาง
มาถึงราชบุรีที่แรกที่เราแวะก็คือร้านกาแฟครับ ซึ่งร้านนี้พี่เจ้าของร้านได้เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook ครับ ซึ่งแกได้บอกว่าถ้ามาสวนผึ้งให้แวะจิบกาแฟที่ร้านแกก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยออกไปเที่ยวต่อครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
พอเลี้ยวเข้ามาถึงร้านแล้ว ขอบอกเลยครับว่าบรรยากาศดีมากๆครับ สำหรับใครที่ชอบ Specialty Coffee แนะนำร้านนี้เลยนะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของร้านได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดื่มกาแฟที่ดี รวมทั้งพี่เขานะครับ ยังคั่วกาแฟเองและ process กาแฟเองอีกด้วย รวมทั้งไปถึงช็อกโกแลตพี่เขาก็ process เองด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราได้แวะจิบกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางต่อไปยังที่พัก ซึ่งบอกได้เลยว่าระหว่างทางที่เราขับรถมาเนี่ย สองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจี ซึ่งสำหรับชาว biker อย่างเราเนี่ยครับ การที่ได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ยมันช่วยเติมพลังให้เรา แล้วมันเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะอธิบายยากครับ ต้องได้มาสัมผัสเองถึงจะรู้ว่ามันฟินขนาดไหน เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็มาถึงทางเข้าที่พักครับผม ซึ่งทางเข้าที่พักเนี่ยก็ไม่ได้มายากสักเท่าไหร่นะครับ รถเล็กรถใหญ่ก็สามารถขับเข้ามาได้เลยครับ พอถึงที่พักแล้วเนี่ยเราก็ได้เช็คอินนะครับ แล้วก็ขนสัมภาระลงในห้องที่เราได้จองไว้นะครับ เพื่อที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจ หลังจากที่เราได้เดินทางมาเกือบครึ่งวันเลยนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานครับ ออกจากบ้านตั้งแต่ ตี 5ครับ มาถึงที่พักก็บ่าย 2กว่าๆเรียกได้ว่า เมื่อยตูดกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เราได้นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็ได้พากันลงไปเล่นน้ำในลำธาร ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่พักที่นี่เลยนะครับ
น้ำโคตรเย็น เย็น ตอนนี้เราก็กำลังพักผ่อนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า เป็นการขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวต่างจังหวัดครั้งแรก แล้วก็ได้มาค้างคืน คุณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามาหลายครั้งแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่
เนี่ยอันนี้เขาเพิ่งเคยขับครั้งแรกนะ
อุ๊ยตั้งแต่สัตหีบแล้วเราก็ไปไง
ไม่ อันนี้ ไกลไง ราชบุรี ชลบุรี ราชบุรีไง เดี๋ยวตอนเย็นเราจะสั่งหมูกระทะมากิน เอาบรรยากาศซะหน่อย คืนนี้ ข้างหลังนี้จะเป็นกระต๊อบ ข้างหลังนี้เป็นรังรักของเรานะครับ คืนนี้ <laughs> เขาเรียกว่ารังรัก
รังรักอะไร
ก็นอนเฉยๆ ไม่มีแอร์ มีแต่พัดลม ปีกวิเวก
feel ธรรมชาติสุดๆสัญญาณมือถือไม่มี
feel ธรรมชาติ สัญญาณมือถือก็ไม่มี
เพราะว่าเราอยู่หลังเขา
ไป ขึ้นกันดีกว่า ไปกินหมูกระทะกัน
หลังจากเล่นน้ำได้สักพักใหญ่เนี่ยความหิวก็เริ่มเข้าครอบงำแล้วครับ เราได้ทำการก่อไฟ เพื่อที่จะย่างหมูกระทะกินเป็นมื้อเย็นนะครับ บอกเลยครับว่าบรรยากาศริมธาร กับหมูกระทะร้อนๆ เป็นอะไรที่ฟินมากๆครับ บอกเลยนะครับว่านี่เป็นการ ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวทางไกลครั้งแรกของพวกเราสองคนนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะมีอาการเมื่อยล้าจากการนั่งรถนานๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมาเนี่ย มันได้ทั้งความสนุก ได้ประสบการณ์ใหม่ๆระหว่างทางนะครับ ซึ่ง พอเอามา หักล้างกันแล้วเนี่ย การขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับเราทั้งสองคนนะครับ
หายเหนื่อยเลยไหม เห็นแล้วหายเหนื่อยเลย นี่ครับวิวหลักล้าน ข้างล่างนี้เป็นลำธารนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น มีพี่ๆเขามากางเต็นท์ด้วย เดี๋ยวเรา ขอโซ้ยหมูกระทะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยด้วย
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของอำเภอสวนผึ้งเลยก็ว่าได้
แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ